พี่น้องเอ๋ยไผว่าเมืองอีสานแล้งอยากจูงแขนเพิ่นมาเบิง ข้าวก็มีในนาปลาก็มีในน้ำมันสิแล้งดอกบ่อนใด มันสิแล้งบ่อนจั่งใด อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้สาวน้ำยืนสิพาพี่น้องมาเบิงมาออนซอนสวนเกษตรผสมผสานบนพื้นที่สามงานค่ะพี่น้องคะแต่จัดเต็มปลูกผักปลูกพืชผลทางการเกษตรหลากหลายหมุนเวียนเพื่อออกจำหน่ายอ่าหน้าบ้านหน้าสวนจำหน่ายให้พี่น้องในชุมชนเดี๋ยวตามมาเบิงมาออนซอนนำกันค่ะสวัสดีค่ะพ่อคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อชื่อ
อุทัย ยวงอ้นครับ
คุณพ่ออุทัยนะคะค่ะคุณพ่ออยู่ที่บ้านตอนนี้สวนอยู่ที่บ้าน
ครับ ครับเนี่ยอยู่ที่สวนนะบ้านอยู่ที่นายินนะ
บ้าน บ้านอะไรคะพ่อ
นะบ้านบ้านเลขที่ สี่สิบสอง หมู่หนึ่ง
ค่ะ
นายนายนะครับ
นาเยียหรือนาจาร
นาเยียครับ
บ้านนาเยียเหรอคะเนี่ย
นาเยียครับ
อ๋อบ้านนาเยียอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานี
ครับ
ค่ะคุณพ่อไม่ใช่คนอุบล
ไม่ใช่ครับ ผมคนจังหวัดสมุทรสงครามครับ
เป็นคนจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
ครับ
อ่าแล้วก็คุณแม่วันนี้คุณแม่ไม่อยู่
คุณแม่ไปงานศพ
ค่ะ
เพิ่งไปเมื่อเมื่อไปเมื่อตอนสี่โมงนี่เองครับ
<laughs> ค่ะคุณคุณแม่คุณแม่เป็นคนที่ไหนคะ
<chuckles> แม่คุณแม่ก็เป็นคนอุอุบลเนี่ยครับ
อ๋อจ้ะค่ะก็อ่าแม่เพิ่นบ่อยู่ค่ะพี่น้องสาวน้ำยืนเคยมาซื้อข่า
ครับ <chuckles>
พ่อปลูกข่าเกษตรแดงใหญ่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะสาวน้ำยืนเคยมาขอแบ่งข่าคุณพ่อไปให้พี่น้องนะคะแล้วมื้อนี้ว่าจะมาขอถ่ายสวนเนื่องจากว่าสวนเพิ่นปลูกอ่าหลายสิ่งหลายอย่างผสมผสานปลูกอะไรบ้างนะคะพ่อ
ครับ ก็มีมีมะนาว
ค่ะ
มีลำมะกอ
ค่ะ
มีกล้วย
ค่ะ
มีข้าวโพด
ค่ะ
แล้วก็พริก
ค่ะ
แล้วก็ <chuckles> ผักพืชผักต่างๆนะครับ
ค่ะ
ผักผักผักหลายอย่างครับ
ค่ะปลูกหลากหลาย
ครับปลูกไว้ผสมผสานกันไปครับ
ค่ะ บนเนื้อที่ประมาณ
สักสามไร่ฝ่าๆครับ
สามไร่หรือสามงาน
เอ้ยสามงานสามงานฝ่าๆครับ
<laughs>
<chuckles> โอ้ดีไปครับ
เห็นเห็นคุณพ่อบอกก่อนหน้านี้ว่าสามงานใช่ไหมคะค่ะ
ครับสามงานครับสามงาน ไม่ถึงไร่ครับ
ค่ะไม่ถึงไร่
ครับ
แต่ตรงนี้เป็นที่สวน
ครับ
เพราะว่าบ้านบ้านคุณพ่ออยู่ในหมู่บ้าน
อยู่ในหมู่บ้านครับ
ค่ะแต่ตรงนี้มาทำสวน
ครับ
มาทำบ้านหลังเล็กๆในสวนด้วย
ครับ
อ๋อค่ะตอนนี้ข้าวโพดข้าวโพดที่พ่อปลูกนี่ อ่าอายุประมาณกี่เดือนแล้วคะพ่อ
ได้นี่ได้เดือนหนึ่งครับ
ได้เดือนหนึ่ง
ครับ
แล้วอีกนานไหมคะเราจะได้เก็บเขา
อีกเดือนหนึ่งครับ
อ๋อประมาณสองเดือนใช่ไหมคะ
สองเดือน สองเดือนฝ่าๆหน่อยครับ
ค่ะ พ่อปลูกพ่อปลูกเป็นข้าวโพดอะไรคะ
คลุกข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าครับ ข้าวเหนียว
ปลูกข้าวโพดข้าวเหนียว
กับข้าวโพดหวานครับ
ข้าวเหนียว
ข้าวโพดหวาน
กับข้าวโพดหวาน
ครับ
อ๋อค่ะ
อย่างละ
และ
อย่างละครึ่ง
อย่างละครึ่งใช่ไหมคะ
ครับ
ให้น้ำเขาแบบไหนคะนี่พ่อเป็นสปริงเกอร์เหรอคะ
ก็สปริงเกอร์นี่ผมติดก็เพื่อรดผักตรงช่วงนี้เอง
อ๋อค่ะ
น้องใช้สายรดเอาครับ เนี่ยใช้สายแบบนี้ครับ
อ๋อ ลากสายยาง
ครับ
รดเอา
สายยางมันจุดๆไปเงี้ยครับ ราดเอา
อ๋อค่ะ กำลังกำลังงามพี่น้องเอ๋ย
ครับ
กำลังสวยงามกำลังงามเนาะนี่เวลาเก็บ พ่อเอาไปขายที่ไหนคะ
ก็ ต้มแล้วผมก็ขายที่เนี่ยครับ
อ๋อต้ม ต้มขายหน้าบ้าน
ต้มขายหน้าบ้านเนี่ยครับ
อ๋อค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพ่อเพิ่นจะเฮ็ดเป็นสุ่มเป็นสุ่มไว้ขายแสดงว่าพืชผักในสวนผลไม้
ครับ
พ่อเอาออกไปขายหน้าบ้าน
หน้าบ้านเนี่ยครับ
หมดใช่ไหมคะพ่อเวลาขาย
ก็หมดหมดครับ
มีข้าวโพดก็ต้มไว้ตรงนั้น
ถ้า ถ้าพูดตรงพูดพูดว่าถ้าผักเก็บสมมติเก็บผักวันนี้
ค่ะ
เอาไปขายตรงนั้น มีคนมาซื้อก็ขาย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่หมดก็เอาเข้าหมู่บ้าน
อ๋อถ้าไม่หมดก็เอาเข้าไปขายในหมู่บ้าน
เข้าหมู่บ้านหมดครับ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าเราจะเก็บพอดีจังหวะต้องให้หมด
ค่ะ
คือว่ามันจะได้ไม่เสียหาย
อ๋อคือเก็บวันต่อวัน
ครับวันต่อวัน
อ๋อมีทั้งกล้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
กล้วยนี่ก็ขายหน้าบ้าน
หน้าบ้านครับ
อ๋อกล้วยขายหน้าบ้าน
หน้าบ้าน
ถ้าไม่หมดก็เอาเข้าไปในหมู่บ้านเหมือนเดิม
ก็เข้าหมู่บ้านเหมือนเดิมกล้วยเนี่ยยังเราไว้ได้สองสามวัน
อ๋อ ค่ะค่ะ
ไม่เป็นไร มันไม่ไม่สุกเนี่ยมันก็เหลืองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ตรงที่ก็อยู่ตรงนี้ก็หมดตรงนี้
อ๋อจ้ะจ้ะ
ถ้าวันที่สามถ้าไม่หมดเหลือแต่หวีสองหวีก็เอาเข้าบ้าน
อ๋อถ้าเริ่มสุกอ่าเริ่มสุก
แบบมันสุกไงเดี๋ยวมันจะงอมไง
งอม
เดี๋ยวมันจะงอมจัดเงี้ย
ค่ะ
ก็เอาเข้าบ้านเลย
ก็เอาเข้าไปในบ้าน
สักสามวันเงี้ย
ก็หมด <laughs> โอ้ยพี่น้องกล้วยเครือใหญ่ๆงามๆเลยค่ะเนี่ยคือคือไม่ได้ปลูกเยอะนะคะพ่อเนาะแต่ปลูกหลากหลายอย่าง
หมดครับ ครับ ครับ เพราะว่าที่เราไม่มากไง ก็เลย
ค่ะ
ได้อย่างเงี้ยปลูกได้แค่นี้ครับ
ค่ะ
ผมได้ได้นอมาจากพระเทพก็เอามาให้
ค่ะ
หมู่บ้านไง ตอนนี้ว่าผมก็ขอนอเข้ามา
ค่ะค่ะ อ๋อ
ก็เลยได้มาเอามาปลูกเนี่ยครับ พอพอพอมันมีนอผมก็ขยาย
อ๋อค่ะ อ๋อนี่นี่ขยายเอง
ครับ
ตอนแรกเอามาเยอะไหมคะพ่อ
ไม่เยอะครับ เอามาสามนอเองครับ
สามหน่อ
แล้วพอปลูกพอมันเป็นต้นนึงเนี่ยเราก็ขยายออกไป
ค่ะค่ะ พอเขามีหน่อขึ้นมาเราก็แบ่งออกไปเรื่อย
ครับ อย่างเงี้ยครับ ก็เราขยายนอออกไป
ๆค่ะแล้วพ่อมีเทคนิคการดูแลกล้วยให้เครือใหญ่แบบนี้เนี่ยทำยังไงบ้างพ่อ
ก็ไม่ไม่มีอะไรครับ แค่รดรดน้ำให้เขา
ค่ะ
พอหน้าแล้งก็รดน้ำให้เขาหน่อย
ค่ะ
คือว่าเขาต้องได้น้ำหน่อยหนึ่งนะเขาก็เขาก็ออกให้เราครับ
ค่ะ
เนี่ยปุ๋ยก็ไม่ได้ให้นะครับ
และ
เนี่ย
เอาไม่ได้ใส่ปุ๋ย
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ
เหรอ
เขาไม่ได้ใส่
แค่รดน้ำ
แค่รดน้ำ
โอ้ดีจังเลยไม่เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรก็ไม่ได้ใส่เหรอคะพ่อ
ไม่ได้ใส่เลยครับ ที่ผมนี่ที่วันนี้นะที่แรกผมว่าถ้ามันไม่งามก็จะใส่ไง ตอนนี้พอเขางามแล้วก็ไม่ต้องใส่ครับ
อ๋อ
งามจัดไปครับ <chuckles>
งามเกินเลยค่ะพี่น้องตอนนี้เนาะ
ไม่ใช่งามจัดไปครับ ครับ
คือสูงใหญ่แล้วก็เครือใหญ่เนาะ จ้ะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย
ครับ ไม่ได้ปุ๋ยไม่ได้ใส่ครับ
อ่า
แต่ว่าพอลาแล้งเดือนสี่เดือนห้าเนี่ยต้องน้ำช่วยเขาหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
น้ำช่วยเขานิดนึงครับ
ก็ต้องรดน้ำ ค่ะ อันนี้ค่ะ เป็นพริกนะคะพ่อ
ครับ
ค่ะ เป็นพริกพันธุ์อะไรคะพ่อนี่
ไอ้พริกนี่ผมก็ตอบ <chuckles> ตอบไม่ได้นะครับ เพราะแม่บ้านก็ไม่อยู่เนี่ยนะ ตอบไม่ได้จริงๆครับ
ลูกสีขาวๆหรือเปล่า เป็นพริกพื้นบ้านเราหรือเปล่า
ครับมัน พื้นบ้านเราเนี่ยครับสีเผ็ดเผ็ดมากครับ
อ๋อ
แล้วราคาขายดีครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
พริกมันเผ็ดไง
ขายดี
ขายดีครับ
ค่ะ แล้วพ่อปลูกยังไงคะนี่ เวลาปลูกยกร่องเขาเหรอคะนี่
ก็ขุดเป็น
ขุดเป็นหลุม
มันผืนนะขุดเป็นหลุม
ค่ะ
แล้วพอเขาโตแล้วเราก็ยกร่องให้เขา
อ๋อ ยก ยกเอาดินกลบ
ยกร่องเอาขี้เอาขี้ เอาขี้ไก่ใส่
อ๋อค่ะ
ตอนนี้เขาเมื่อเช้านี้เขาคงจะเอานั้นมาช่วย
โรยปุ๋ยนิดหน่อย
ยูเรีย
ยูเรียนิดหน่อย
ยูเรียคือว่าเร่ง เร่งรากเร่งต้นนิดหนึ่ง ช่วยนิดหนึ่ง
อ๋อจ้ะ
ใช้ยูเรียนิดหนึ่งครับ
จ้ะ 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 แต่ว่าปลูกหลากหลายเนาะพ่อเนาะ มีผักอย่างอื่นด้วย
ครับ
แล้วในนี้เนี่ยต้องใช้สารเคมีใช้ยาฆ่าแมลงไหมคะพ่อ
ฆ่า ฆ่าแมลงก็จะ จะใช้กับไอ้มะเขือครับ
อ๋อ ใช้กับมะเขือ
เพราะว่ามันแมลงมันจะกัดต้นแล้วใบมันจะหักเนี่ย ถ้าไม่ใช้มันไม่รู้จะเอาอะไรพ่นครับ
อ๋อ อ๋อ มีมะเขือ
มะเขือครับ
มีพริก มันเป็นมันอะไรคะพ่อ
มันอะไรแล้วมัน
มันหวานไหม หรือว่ามันเทศ
มันหวานครับมัน มัน มันสี สี สีอะไร
มันม่วง
มันม่วงครับ
มันม่วงอ๋อ
มันมีทั้งสองอย่างเลย มันม่วง มัน มันขาวอย่างเงี้ย
เหรอคะ
ครับ
เป็นมันหวาน
มันหวานทั้งคู่
ใช่มันหวานญี่ปุ่นไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ต้มไปนี่ โอ้โห อร่อยมากครับ
ใช่ไหมคะ
กินนิ่มอร่อยมากเลย
ค่ะไอ้นี่ก็ขุดขายเหมือนกันเหรอคะพ่อ
ก็
มันหวานเนี่ยค่ะ
ครับ เพราะนั้นก็ขุดเอาไปใส่ถุงไปขายครับ
ขายยังไงคะ
ก็ขาย
กิโลละ
ก็ถึงกิโล
หรือทำเป็นถุง
จะถึงกิโลไม่ถึงผมไม่ทราบนะครับ แต่ว่าขายเป็นถุงอะ
อ๋อขายเป็นถุง
ถุงละถุงละสิบบาทอย่างเงี้ย
อ๋อประมาณเอา
คนก็ คนก็เห็นเขาก็ซื้อ
อ๋อ ทำเป็นถุงเป็นถุง
ครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แล้วพ่อขายต้นพันธุ์ด้วยไหม เคยขายไหม
อ๋อต้น ต้นพันธุ์เนี่ยโดยมากก็ไม่ค่อยได้ขายอะ โดยมากอะ
ค่ะค่ะ
พอนั้นมัน พอเรานั้นมันเยอะ เยอะเราก็ต้องเอาโล่งให้โล่งมา ก็ให้เขาไปครับ ใครจะปลูกก็ให้เขา
อ๋อ จากพริกนี่ผักอะไรคะพ่อที่กำลังกำลังลง
นี่ผักอะไร ผักอะไร ผักคะน้า อะไรคะน้าคะน้าหัวครับ
คะน้าหรือเปล่าหรือว่า
แบบไอ้ห่อห่อเรียกคะน้าอะไรอะ
อ๋อกะหล่ำปลี
กะหล่ำปีครับอ่า
อ๋อ ลงกะหล่ำปลีด้วย
กะหล่ำ กะหล่ำปีคะน้าก็เพิ่งจะ
คะน้าก็ม
เพิ่งจะเพิ่งจะ เพิ่งีจะเพาะครับ เพิ่งจะ เพิ่งจะเพาะ
อ๋อ
เพิ่งจะขึ้น แล้วก็ประกาศขาวนะ
เป็นหลากหลายหมุนเวียน
ครับ
พ่อทำในพื้นที่ตรงนี้นี่ ที่ทำเกษตรผสมผสานหมุนเวียนแบบนี้ ทำมากี่ปีแล้วคะ
ได้สองปีเนี่ยครับ
สองปี
เพิ่งไอ้สองปีเนี่ยครับ
แต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้ทำอะไรคะ
ตรงนี้เมื่อก่อนนะปลูกก็ไอ้ มันสำปะหลังนะมันสำปะหลังครับ
ค่ะพ่อ
มันเป็นสำปะหลังครับ
ค่ะ เป็นยังไงคะผลผลิตของมันสำปะหลังแต่ก่อนนี้
แล้วผมก็ ตอนนั้นลูกชายก็ทำไง
ค่ะ
ผมกลับมาก็เลยตรงนี้ก็เลยขอตรงนี้นะเดี๋ยวพ่อจะปลูกพวกพืชผสมอะแล้วแต่อะไรก็ไม่รู้อะ
อืม ค่ะ
เขาก็เลยเลยไม่ได้ปลูกไงผมก็เลยมาทำตัวนี้
ค่ะ นึกยังไงพ่อถึงอยากมาทำเป็นสวนเกษตรผสมผสานแบบนี้
ก็เมื่อก่อนนะผมไปผมอยู่ที่นู่นนะที่สมุทรสงครามนะ
ค่ะ
ผมก็ไปไปเฝ้าที่เขาว่าแล้วเราทำเนี่ยไม่ใช่ที่ของเราเนี่ยบางทีเจ้าของเขาก็อย่างงู้นอย่างงี้กับเราอย่างเงี้ย
อ๋อ คืออยากทำ
เขาอยากทำอยากจะเอา
พ่อชอบปลูกแบบนี้
ผมชอบปลูกแบบนี้ไง
แล้วก็ไปทำในที่ของเขาไปดูแลที่ให้เขา
ให้ให้เขาอะน่ะ
แต่เขาไม่ค่อยพอใจอย่างนี้เหรอ
เขาไม่ค่อยพอใจไงเขาเขาจะเอาเป็นของเขาเองผมก็ไม่ได้ว่านะว่าเอาก็เอาไปดิเพราะว่าที่ไม่ใช่ของผมใช่ไหมผมก็ให้เขาเอาไปก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่
โอ้ อ๋อ อาๆ อ๋อ คือปลูกเขาก็จะเอาไป
ครับ
ปลูกอะไรเขาก็จะเอา
ตอนนี้กล้วยเกยเนี่ยอุ้ยเขาไม่ทำอะไรเลยที่ก็ต้อง
อ๋อ ค่ะๆอ๋อ
สี่สิบไร่ผมทำผมไปทำแม่บ้านเนี่ยสองคน
ค่ะๆ
ไปทำไปเยอะ
ค่ะ
แต่เขาจะมาขอเป็นของเขาเองผมบอกก็เอ้า
อ๋อ
ก็ที่ของเจ้านายผมก็บอกก็เอาไปที่ไม่ได้ว่าอะไรนี่แต่ว่าเจ้านายเอาไปก็เอาไปนะผมไม่อยู่นะผมขอกลับมาอยู่บ้านนี่
ค่ะ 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 อ๋ออ๋อ
คือว่าเขาเขาบอกว่าแม่บ้านผมก็บอกเขามีที่อยู่ตรงตรงเนี้ย
ค่ะ
ไร่ไม่ถึงไร่เนี่ย
ค่ะ
บอกเอองั้นเราไปทำที่ของเราดีกว่า
อ๋อ
ผสมผสานเนี่ย
คือเกิด
ความคิดความคิดเกิดขึ้นมาก็เลยกลับมาอยู่นี่
ค่ะ เกิดจากเหตุผลที่ คือเราชอบทำเกษตร
ครับ
เราก็ทำในที่มันไม่ใช่ที่ของเราน่ะเนาะพ่อเนาะ
ครับ
พอมาทำแบบนี้พื้นที่ถึงจะไม่ใช่มากมาย
ครับ
แต่มันรู้สึกยังไงพ่อหลังจากได้ทำลงมือทำไป
มันก็มีมันก็มีความสุขนะครับพอพอมันขึ้นเขียวเนี่ยมันก็เออรดน้ำรดอะไรมันก็ไม่เหนื่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สบายก็ดีครับ
ค่ะ
คือว่าเมื่อก่อนนะปลูกดอกไม้เต็มเลยตอนนี้ว่าไอ้ดอกไม้ตัวนั้นมันเหนื่อย
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยโละบอกว่าไม่เอาอะเดี๋ยวปลูกไอ้ที่ไม่ต้องไม่ต้องถอนทิ้ง
ไม่ต้องเหนื่อยมาก
ไม่ต้องเหนื่อยมากต้นไม้ต้องถอนทิ้งเราต้องเอาขนเอาไปทิ้งเงี้ยโอ้มันเยอะเมื่อก่อนขึ้นนั้นตรงทางทางนั้น
ค่ะ อ๋อ ปลูกขายเหรอคะพ่อ ปลูกดอกไม้
ไม่ได้ขายปลูกให้มันสวยไงที่แรกใครๆเขาเห็นเขาก็เข้ามา
<chuckles> ถ่ายรูปใช่ไหม
มา ขอดอกขออะไรเงี้ย
<chuckles> มาขอใช่ไหม
ขายรูปเงี้ยครับ
เออ
นั่นแหละ
ไม่มีรายได้แต่สวยอา
สวย ทางเข้านะมันจะโอ้ย
เต็มเลยใช่ไหมคะ
สองสองข้างเนี่ยมันจะสวยมากเลย
ไม่ได้ขายเหรอคะพ่อ
ไม่ไม่ได้ขาย
ปกติเขาปลูกดอกไม้เขาก็ขายกันอยู่นะ
ไม่ดอกดอกดาวเรืองเนี่ยนะ
<chuckles> จ้ะ
เขามีงานแล้วบอกเก็บไปเลย
เขามาขอ
ให้ฟรีเลยเก็บไปเลยไม่ต้องเกรงใจเก็บไปเลยเดี๋ยวมันก็ออกอีกก็บอกเขานะ
ให้ฟรี <laughs> ใจดีมากใจดีมาก
บอกโอ้ยเมื่อก่อนมันเยอะครับดาวเรืองเนี่ยเยอะมากเลย
ค่ะ แต่พ่อรู้ไหมว่าดาวเรืองเขาเก็บขายกันนะพ่อ <chuckles>
เนี่ย จริงครับจริงครับแต่นี้ผมคือว่าเขาไปทำบุญไงที่เขาไปทำบุญไอ้หนุ่นทำบุญไอ้นี่บอกเก็บเอาไปเลยเขาปักตังให้ไงบอกไม่ไม่เอานะครับไม่เอา
ค่ะ เก็บเอาเลยใช่ไหม อ๋อจ้ะ แล้ว แล้วพ่อมีต้นอะไรนะคะนั่นต้นอ๋อ
เขาเรียกลิ้นมังกร
อันนี้ก็ปลูกขายหรือว่าปลูกไว้เฉยๆ
ปลูกไว้ใช่ครับ
<chuckles>
ปลูกไว้เพื่อความสวยงามมัน
ปลูกด้วยความสุข
มันไม่รกไม่อะไรก็มันก็
อ๋อจ้ะ
ปลูกมันก็ง่ายดีครับ
ค่ะ ก็ขยับมาเป็นผลไม้เนาะ
ครับ
มีต้นมะยมเนาะตอนนี้
มีมีมะยมชมพู่
แล้วนี่คือชมพู่
ครับ
ออกลูกหรือยังคะพ่อชมพู่อ๋อ
ยังไม่ออกครับยังไม่ออก
ยัง
ยังไม่ออก
จ้ะไม่เป็นไรก็กำลังสวยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้ะ ปลูกหลากหลายมาทำเกษตรผสมผสาน
แล้วก็ที่ไอ้หน่อไม้น่ะ
ค่ะ หน่อไม้กำลังกำลังออกหน่อ
ออกมาออกหน่อก็เลยว่าเออเอาไว้เอาไว้เอาไว้ตะกอหนึ่งตรงเนี้ยข้างๆบ้านเนี่ยไว้กันลมกันอะไรเงี้ย
จ้ะ จ้ะ อา ค่ะ
เดินได้ครับ
ค่ะ เดี๋ยวพ่อพาเดิน พ่อคะ พ่อที่เดินที่เดินไม่ค่อยสะดวกนี่คือ พ่อพ่อเป็นอะไรคะ
ขามันชาครับ
ขาชาอ๋อ
ครับก็ กินยาโอ้โห
ค่ะ
กินกินหลายอย่างครับยากินหลายอย่าง
ค่ะ
แต่นี้ว่ากินแล้วมันก็ไม่เหมือนกับมันไม่ถูกไง
อ๋อค่ะ
มันพอพอพอชาเนี่ยพอพอยกขาเนี่ยมันไม่รู้สึกอะ
ค่ะ ตอนนี้ไม่ค่อยรู้สึกใช่ไหมคะ
ตอนนี้มันก็ได้เดินตรงนี้ได้ครับ
เดินเดินนานได้ไหม
ได้ครับเดินได้งานได้ครับ
ค่ะ ค่ะ แต่รู้สึกชาๆใช่ไหมคะ
แต่ครับมัน
ค่ะคุณพ่อคุณพ่อมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอยู่นะคะพี่น้อง
ครับ
ก็เลยจะพาย่างเบิงบางส่วน นี่เป็นผักผักกาดเนาะพ่อเนาะ
นี่ผักกาดขาว
ผักกาดขาว
ครับผักกาดหัว
มีมะนาว
ครับ
โอ้เนาะจ้ะมะนาวหน่วยดกดก ทุกอย่างคือเก็บหมุนเวียนออกไปขายหน้าบ้านเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะกับพ่อ
นี่ นี่ก็ปลูกฝรั่ง
ค่ะ
แล้วแล้วนี่ก็อะไรเรียกอะไรล่ะ
ค่ะ ไหนคะ นี่ก็ผักผักผักกาดขาว
ครับ
ค่ะ ถั่วดินพี่น้อง
นี่
ถั่วลิสง
นี่ นี่ถั่วถั่ว
แล้วก็ถั่ว
ครับถั่วที่ว่ากิน
ถั่วพุ่มน่ะนะพี่น้องอ่า
ครับแล้วเนี่ยนะนี่กล้วยนี่กล้วยหอม
ขายถั่วฝักยาว อ๋อ กล้วยหอม
หอมทอง
กล้วยหอมทองพี่น้องคะ
แล้วก็ นี่ข้อไก่
อ๋อมีไก่
ครับ
ไก่อะไรพ่อไก่ไข่เหรอ
ไก่ไข่ครับ
ไก่ไข่อารมณ์ดีเนาะ
<laughs>
<laughs> เขาออกมาเป็นพื้นที่พ่อกันไว้ตรงนี้
ครับคือการเขาให้เขามีอารมณ์เดินถ้าขังให้เขาไอ้เนี้ยเขาก็จะเป็นอารมณ์เขาจะไม่ดีไง
อ๋อ ค่ะ วันหนึ่งเขามีกี่ตัวนะคะพ่อ
สิบสี่ตัวครับ
สิบสี่ตัว วันหนึ่งไข่ประมาณกี่ฟองคะ
สิบสองฟองครับ
อู้ ไข่สิบสองฟอง
ครับ
สิบสี่ตัว แล้วเอาไข่เขาไปขาย ขายด้วย
ครับทั้ง
ขาย
ทั้งหมู่บ้านเขาจะสั่งไงเขาจะเอาครีมน้อยไงเขาก็สั่ง
อ๋อ ค่ะพ่อ
ก็ใส่ใส่ถุงก็ไปให้เขา
เขาสั่งมาเลย
ครับ
อ๋อ ดีจังเลย
บางทีคนบางคนเขามาขอซื้อเป็นแผงตรงเนี้ย
ค่ะ
ไม่ทันที่หมู่บ้านเขาสั่งครับ
ไม่ทัน อ๋อ จ้ะจ้ะจ้ะไก่ไข่อารมณ์ดีพี่น้องคะ
<laughs>
ผลิตกำลังการผลิตว่าท่านคนซื้อพุ่นได้นี่ สิบสี่ตัว จ้ะ โอ้ ดีดีดีค่ะ มีหลากหลาย มีไก่ไข่ มีผัก มีผลไม้ มีความสุขเนาะพ่อเนาะ
ครับ นี่นี่ก็ส้มโอต้นตรงข้างหน้านั่นก็ส้มโอครับ
อ๋อเหรอคะ
นี่ก็ส้มโอตรงนี้ตรงนี้ปลูกไว้สี่ต้นครับ
ค่ะพ่อ พันธุ์อะไรคะพ่อ
ไอ้พันธุ์ไม่ได้ถามเขาครับก็ซื้อมาไม่ครับ
สี่ต้นเหรอคะ อ๋อค่ะค่ะค่ะเบิ่งไก่ไข่อารมณ์ดีพี่น้องค่ะพ่อเพิ่นเฮ็ดอันอันนั้นอันนั้นหมาอารมณ์ดีนะคะ <laughs> แล่นนำหน้าเลยโซนนี้ก็จะเป็นผักอีกเนาะค่ะพ่อเนาะค่ะ
อ่า <laughs> ครับนี่นี่ผัก
ค่ะ
นี่ก็ส้ม
มีส้มด้วย
ครับมีกล้วยเอ้ยมีส้มมีน้อยนา
ค่ะ ค่ะ
มี
หลากหลาย
ครับหลายอย่างครับ
มีข่า <chuckles>
มี <laughs> นี่นี่เพิ่งปลูกนะเพิ่งย้ายมา
มีเกษตรแดงใหญ่ด้วยแต่ยังไม่โตนะคะ <chuckles> ขนุนขนุนนี่กี่ปีแล้วคะพ่อ
ครับ <laughs> ก็ปีเนี่ยมาก็ปลูกพร้อมๆกันนะครับขนุนเนี่ย
เขาเขาออกลูกหรือยังคะ
ก็อี
ยัง
ตรงนั้นข้างบ้านนั้นออกแล้วครับ
อ๋อข้างบ้านออกแล้วแต่ตรงนี้ยังใช่ไหมคะ
ครับ นี่ยังไม่ออกครับ
อ๋อค่ะ
ตรงนี้แบบว่าผมใช้เม็ดปลูก
จ้า
แล้วตรงตรงที่หน้าบ้านนั้นใช้พันธุ์ตื้อเขา
อ๋อจ้ะ
เมื่อเช้าเขาก็เก็บบัวไปขายเมื่อเช้านี้
มี อ๋อเหรอคะ
<laughs> ครับ
มีบวบด้วยค่ะพี่น้องมีข้างบวบมื้อเช้าก็เก็บไปขายพ่อว่าโอ้ดีดีดี
ครับเก็บไปเมื่อเช้านี้เองครับ
จ้ะขายผลผลผลิตอย่างเช่นมีมะเขือมีข้าวโพดมีอะไรเนี่ยประมาณวันหนึ่งเรามีรายได้อยู่ประมาณกี่กี่ร้อยคะพ่อช่วงที่เรามีผลผลิตออกเนี่ยถัวเฉลี่ยวันหนึ่งประมาณกี่ร้อยคะ
ก็ได้หลายตังค์ครับแต่ว่าไอ้เรื่องเงินเนี่ยผมไม่เคยถามเขานะ
ค่ะ อ๋อ
เขาขายได้ก็เขาก็เก็บเขาก็ใช้อ่ะ
อ๋อจ้ะ
ผมไม่เคยถามเขาเลยนะ
<chuckles> วันหนึ่งก็หลายร้อยเนาะ
หลายร้อยครับ
จ้าจ้ะผักกระจ้อนพี่น้องนี่ก็ตัดไปขายเหมือนกัน
ครับปกติ ตั้นไปขายเหมือนกันครับ
ค่ะกะหลายตังค์อยู่เด้พี่น้องนี่รวมๆแล้วนะคะผักมีมีหอมที่ไม่ถึงหนึ่งไร่
ไม่ถึงไร
แต่จัดใส่สุยางจัดเต็มเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จัดเต็มหลากหลายด้วยความสุขทำด้วยความสุข
<laughs> ทำแล้วมันก็เห็นแล้วเห็นแล้วมันก็เออพอคนเขามาซื้อนี่นะ
ค่ะ
ซื้อมั่งแถมมั่งเอามันไปไม่ว่าบางคนไม่บางคนก็ว่าได้อะไรแล้วไม่เป็นไรอะได้ให้ก็สบายใจแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ได้ให้มา
ค่ะ
<laughs> ขายมั่งได้ให้มั่งนะ
ขายแบบแบ่งปันเนาะพ่อเนาะค่ะความสุขมันอยู่ที่ใจพี่น้องเอ้ยเนาะขายแบบแบ่งปันนะคะนนพ่อเพิ่นมีข้างตรงนั้นเป็นอะไรนะคะพ่อนะเป็นบวบเหรอคะ
ครับ ครับ เป็นบวบกับไอ้อะไรล่ะ
ฟัก
น้ำเต้า
น้ำเต้าอ๋อค่ะมีข้างบวบข้างน้ำเต้านำพี่น้องค่ะ
ครับน้ำเต้า แล้วต้นต้นนี้ต้นนี้ขึ้นนี่หมามุ้ยไอ้นั่นอะไรฝรั่งไอ้เรียกอะไรล่ะหมามุ้ยฝรั่งนะ
ค่ะ
หมามุ้ยอินเดีย
มามุยอินเดีย
ครับหมามุ้ยอินเดีย
อ๋อค่ะค่ะ
บ้านเขาว่าเม็ดมันอร่อยเขาเลยปลูกขึ้นมา
ค่ะมีสุอย่างพี่น้องค่ะพื้นที่สามงานนะคะจัดเต็มทางเข้า ทางไปบ้านอาจารย์เนาะพ่อถึงตรงนี้ใช่ไหมเส้นทางไปบ้านอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ ไปบ้านอาจารย์ครับ
ตรงนี้จะเป็นร้านค้าที่พ่อทำไว้หน้าบ้านเนาะ
อ่าครับนี่แหละ
เวลามีผักมีผลผลิตจากสวน
ก็ไปวางที่นี่แหละ
ก็ไปวางตรงนั้น
ครับ
คนผ่านไปผ่านมาก็แวะซื้อ
คนผ่านมาก็แวะซื้อ
อ๋อค่ะ ถ้าเห็นพ่อเพิ่นเอาของวางหน้าบ้านนะคะพี่น้องกะ
บางทีบางที
แวะอุดหนุน
บางทีช่วงเย็นๆมันเหลือน้อยก็บอก
จ้ะ ค่ะ
เนี่ยเหมาเลยเนี่ย
ทั้งซื้อทั้งแถมเหมาไปเลย <laughs> จ้ะ
แถมเลยครับเหมาไปเลย ก็ให้เขา
ค่ะ
บอกไม่เป็นไร
จ้ะ เพราะว่าเย็นๆแล้วใช่ไหมคะพ่อ
ครับ
อ่า ใครแวะซื้อก็แถมไปเลย
ครับแถมเลย
อ๋อ ใจดีค่ะ พี่น้องกับแวะอุดหนุนนะคะ ถ้าเห็นผลผลิตจากสวนคุณพ่อ เป็นสวนผสมผสานพี่น้องค่ะ ที่เป็นตะเบิงอีกสวนหนึ่งแล้วก็มีสุยาง แล้วก็การบริหารจัดการคือผลผลิตอีหยังออกก็ว่างหน้าบ้าน
ครับ
คนผ่านไปผ่านมาก็ได้แวะอุดหนุน พี่น้องผู้ผ่านไปผ่านมาถ้าเห็นพ่ออีกจักหน่อยนี่ก็จะมีผัก แล้วก็มีมีข้าวโพดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ พี่น้องผ่านไปผ่านมา เส้นทางไปบ้านนาจารย์เด้อพี่น้องเด้ออำเภอนาเยียก็สามารถแวะอุดหนุนคุณพ่อได้ คุณพ่อมีชื่อป้ายร้านไหมคะ ป้ายสวนไหม
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มี
ไม่มีครับไม่มีครับ
สิเบิ่งเด่นตาอยู่ดอกพี่น้องซ้ายมือย่ำเข้ามาจากทางนาเยียนะคะ
<laughs>
เข้ามาเราจะเห็นเป็นโครงอาคารที่พ่อเพิ่นไว้ปลูกผักน่ะนะคะ เป็นอุโมงค์ อ่าสะดุดตาอยู่ดอกพี่น้องลองแวะอุดหนุนคุณพ่อนะคะย่ามมีผลผลิตออกจำหน่าย ดีดีหลายเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ ดีต่อใจ
ครับ
ค่ะ มีความสุขกับการได้ทำตรงนี้
ครับ
ค่ะ เหนื่อยไหมพ่อเวลาทำแบบนี้
ไม่ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อย
ผมผมถือว่าเวลาเนี่ยแดดร้อนๆอย่างเงี้ยนะผมผมไม่ทำ
ค่ะ ค่ะ
ผมจะทำช่วงเช้ามืดเนี่ยผมทำ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงเย็นพอแดดต้มลมตก
ค่ะ
แดดร้อนนี่
กลางวันเราก็พักผ่อน
ไม่ทำไม่ทำครับคือเราไม่ต้องมาตากแดด
เราก็ไม่ทำ คือเราจะทำตอนไหนเรากำหนดเวลาเองได้
กำหนดเวลาเลยเช้าตื่นมานี่ตีห้า
จ้ะ ค่ะ
ทำแล้วจะรดน้ำทำอะไรก็ทำไปยันสามโมงสี่โมงเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
พอสี่โมงแล้วก็หยุด
อา นะ
ครับ
ดีต่อใจ
ไปไปลงอีกทีก็นู่นละสามโมงเย็นน่ะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะพ่อ
ลงทีก็ยันมืดเลยแล้วแต่เราจะอยู่ยันมืดไม่มืดก็อีกเรื่องหนึ่ง
จ้ะพ่อ
นั่นแหละครับ
เป็นงานที่ไม่ต้องมีใครบังคับเราเนาะ
ครับครับสบาย
จ้ะมีความสุขสบายใจ วันนี้ขอบคุณคุณพ่อนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอให้โชคดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนำเด้อค่ะ
<laughs>
อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ <laughs>
ค่ะ ไป ไปคุณพ่อไป <chuckles> หนู หนูกลัวเหนื่อยจัง
ไม่เหนื่อยครับ
ได้ไหม?
เพราะว่า